อ่าวันนี้ครับผมล้อ TRD Fortuner ของแท้ครับ ในรถ Isuzu D-Max นะครับ นี่ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้จะรู้ว่าเป็นรถ D-Max ครับนะฮะแต่ว่าสามารถใส่ด้วยกันได้ครับ เราเปลี่ยนน็อตให้ด้วยนะครับ คือไปทั้งชุดครับ ไม่ได้ไปเฉพาะล้อยางนะครับน็อตก็ไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปทั้งชุดเลย สวยแจ่มแหลมเลยครับมาดูใกล้ๆครับ โอ้โห ลายนี้นี่ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะชอบมากนะฮะลายนี้ผมก็ชอบไอ้ที่เห็นดำๆนั่นรอยรอยรอยเลอะนะครับนะฮะไม่ ต้องเช็ด <laughs> รอยรอยเลอะรอยเลอะนะฮะก็สวยแน่นอนครับผม ถ้าสนใจล้อเดิมนะครับ หรือล้อแฟชั่นนะครับ ต่างจังหวัดเราก็จะส่งให้ได้ด้วยนะครับ หรือจะมากรุงเทพเราก็เราก็ติดตั้งให้เสร็จร้านอยู่แถวเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ อยู่ในเทียนทะเลนะครับ เบอร์โทรศัพท์เราก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะฮะ ยังไงโทรมาได้เลยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับในการติดตามนะครับ สวัสดีครับ